สวัสดีครับมาอยู่กับผมคนเดิมนะครับคุณต่อคนเดิมนะครับวันนี้เราจะมาชมนะครับเป็นเครื่องรุ่นใหม่ของทางร้านนะครับทางร้านนำเครื่องตีป่นนะครับมาดัดแปลงใส่เป็นหัวรถไถนะครับแบบติดหัวรถไถเดินตามนะครับตอนนี้ทางร้านจะนำมาเทสนะครับจะเป็นเอ่อ ขั้นแรกจะเป็นตัวข้าวโพดครับเม็ดข้าวโพดอันนี้ที่บดเรียบร้อยแล้วเนาะต่อไปจะเป็นการเทสก็คือจะเป็นการบด ข้าวเปลือกนะครับ อืมสำหรับทำวัตถุดิบอาหารสัตว์นะครับตัวนี้ เนาะก็เครื่องตัวนี้นะครับเอ่อทางร้าน เอ่อจะข้างในจะเป็นใบมีดนะครับสำหรับในการทำวัตถุดิบอาหารสัตว์เนาะจะเป็นเครื่องบดละเอียดนะครับอืม สำหรับตะแกรงที่ทางร้านมีให้นะครับก็จะมีให้แบบละเอียดกลางหยาบนะครับให้ลูกค้าสามารถเลือกเปลี่ยนได้เลยนะครับตัวนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็น เครื่องนะครับที่นำมาติดหน้ารถไถเดินตามได้เลยนะครับไม่ต้อง ดัดแปลงอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วเนาะตัวนี้เนาะมีแท่นสำหรับยึดหน้ารถไถให้เลยนะครับตัวนี้อืม นี่จะเป็นการลองนะครับ เป็นการบดเม็ดข้าวเปลือกนะครับตัวนี้อืม ติดหน้ารถไถเดินตามเลยนะครับตัวนี้ สำหรับท่านใดที่ต้องการทำวัตถุดิบอาหารสัตว์นะครับก็ เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนเนาะสำหรับช่วงนี้นะครับที่วัตถุดิบอาหารสัตว์ราคาสูงขึ้นนะครับก็นำเครื่องนี้นะครับไปใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งราคาแล้วก็ทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายคลิปนะครับจะเป็นการถ่ายวัตถุดิบให้ดูนะครับว่าความละเอียดที่ได้ประมาณไหนเนาะ ช่วงท้ายคลิปนะครับอืม ก็ตัวนี้จะเป็นใช้เป็นสายพานเส้นเดียวนะครับอืมในการใช้งานเนาะก็ทางร้านจะแถมให้เอ่อจะมีสายพาน ที่แถมให้ฟรีแล้วก็เอ่อการจัดส่งฟรีแล้วก็ชำระเงินปลายทางได้นะครับตัวนี้ สำหรับขาที่ใช้วางก็จะใช้เป็นเหล็กหนานะครับโครงสร้างของเครื่องทั้งหมดก็จะเป็นเหล็กหนาแทบจะทุกอย่างเลยนะครับตัวนี้ทางร้านไม่ค่อยได้กักสเปคนะครับตัวนี้ เนาะเดี๋ยวเรามาดูเนาะเนี่ยประมาณนี้นะครับเม็ดข้าวเปลือกนะครับความละเอียดประมาณนี้เนาะสำหรับเอาไปใช้เป็นวัตถุดิบอาหารสัตว์ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับขอบคุณ